ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอเป็นหนังทุกคนนะครับผม และนี่คือดูจบแล้วมาคุยกันกับซีรีส์แอนิเมชัน What If เป็นตอนแรกแล้วฮะ เป็นตอนเปิดหัวประเดิมเลยนะฮะ ต่อจากโลกิเนี่ยก็ซีรีส์แอนิเมชันเรื่องนี้นี่แหละครับ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะ มาถึงความรู้สึกเลยแล้วกันนะ ว่าตอนแรกเป็นยังไงนะฮะสำหรับตอนสมมุติว่ากัปตันคาร์เตอร์คืออเวนเจอร์คนแรกนะครับ episode หนึ่งนะฮะ เรื่องย่อก็ประมาณเมื่อสตีฟโรเจอร์บาดเจ็บสาหัส เพกกี้คาร์เตอร์จึงกลายเป็น super soldier คนแรกของโลกนะครับผม มาถึงให้คะแนนกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ไปพูดคุยส่วนต่างๆนะสำหรับผมนะ สไตล์บ้านๆนะ ถ้านี่นับว่าเป็นตอนเปิดหัวแล้วแล้วก็ความรู้สึกเนี่ย โอ้โห ช่างแตกต่างจากตอนดูซีรีส์คนแสดงจริงอย่างโลกิเลยนะ อย่างโลกิเนี่ยดูทุกตอนกำลังแบบสนุกสนาน peak ๆ พอมาเจอแอนิเมชัน What If เข้าไปเหมือนตัดอารมณ์อยู่เหมือนกันนะ อ๋อ นี่เหรอสไตล์ของแอนิเมชันเรื่องนี้ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ดีอะไรมากมายนะ ถ้าให้ความรู้สึกแบบสุดๆเลยก็ดูเพลินๆ ดูได้แบบว่าเหมือนแบบเอาเรื่องราวของจากโลกภาพยนตร์ เอ็ม ซี ยู ที่เป็นเนื้อเรื่องหลักเนี่ย มาแตกแขนงเป็น multiverse เป็นเรื่องราวโลกคู่ขนาน ให้เรารู้ว่าเอ้ยถ้ามันแตกไปอีกแบบนึงมันจะเป็นยังไงนะ แล้วแบบนำเสนอด้วยแอนิเมชันนี่แหละ ตรงนี้นี่น่ามันจะเป็นอะไรที่แบบทำให้ดูแล้วรู้สึกน่าสนใจน้อยกว่าคนแสดงนะสำหรับผมนะ การที่เป็นแอนิเมชันเนี่ย ถ้า What If เป็นตอนตอนตอนแล้วแบบเป็นคนแสดงจริงนี่ โอ้โห มันจะเป็น production ที่โอ้ยฮือฮาเท่ากับโลกิฮือฮาอย่าง The Falcon and the Winter of Soldier ฮือฮาอย่าง The WandaVision อะไรอย่างนั้นเลยนะ แต่พอมาเป็นแอนิเมชันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า drop ๆลงมานิดนึงครับ แล้วแบบเวลาเล่าน้อยมาก มีเวลา สามสิบ นาที หนังจริงเนี่ยเรื่องเนื้อหาเนี่ยโอ้ยสองชั่วโมงนู่นนะ แต่นี้มันพอมันแบบเรื่องราวมันมาย่อๆ แล้วแบบเป็นแอนิเมชันนี่ก็ความน่าสนใจอาจจะลดลงไปบ้าง แต่ถามว่าดูได้ไหมก็ดูได้เพลินๆครับ ดูได้เพลินๆนั่นแหละ มันก็ได้ความรู้สึกแปลกใหม่ดีนะฮะ เฮ้ยลืมให้คะแนนเลย เอาไปสัก เจ็ดแล้วกันนะ ผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกัน มาตรฐาน basic ไปก่อนแล้วกัน ผมว่าก็โอเคแหละ สนุกใช้ได้เพลินๆนะ แล้วมันเป็นตอนแรกด้วย มันก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างให้มาตรฐานยากอยู่เหมือนกันนะ เออ ให้เจ็ดไปก่อนแล้วเราดูตอนแรกหน้าว่ามันจะดีขึ้นไหมนะ เออ ก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องเนื้อหากันต่อเลยนะสำหรับตอนแรกนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็สำหรับผมเนี่ยก็ให้อารมณ์แปลกดีนะ อย่างเราเคยดูภาพยนตร์เนี่ย อย่างกัปตันอเมริกาใช่ไหมสตีฟโรเจอร์เขาจะเป็นกัปตันอเมริกา เขาเป็นผู้ได้รับเซรุ่มนะฮะ แต่ในเรื่องนี้เราจะได้เห็นแล้วนะฮะว่าสตีฟโรเจอร์เนี่ยเขามีปัญหานะ ระหว่างที่จะรับเซรุ่ม ระหว่างจะทำการทดลองแบบว่ากำลังจะกดปุ่มสวิตช์กำลังจะเข้าเครื่องเนี่ย มันมีคนมาป่วนนะฮะทำให้ เพ็กกี้คาร์เตอร์เนี่ยต้องเข้าไปรับเซรุ่มนี้แทนนะฮะนี่เป็นโอกาสครั้งเดียวที่จะทำนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ทำครั้งนี้ก็จะไม่ได้ทำอีกแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะเขาก็เลยกลายมาเป็นกัปตันคาร์เตอร์นะฮะตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ติดตามข่าวหรือว่าอะไรยังไงนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยศึกษาเรื่องราวลึกๆอะไรของตัวละครสักเท่าไหร่เฮ้ยก็มีตกใจอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยโอ้โหบึกบักเลยฮะแล้วพอได้รับเสื้อผ้านี่เขาใส่เสื้อแบบไม่ใช่เป็นคนอเมริกานะเพ็กกี้คาร์เตอร์เขาเป็นคนอังกฤษฮะเขาเป็นคนของสหราชอาณาจักรนะใส่เสื้อเป็นสัญลักษณ์สหราชอาณาจักรเฮ้ยนี่มันกัปตันสหราชอาณาจักรนี่ไม่ใช่กัปตันอเมริกาตอนคิดๆอยู่ตอนดูก็เออรู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ให้อารมณ์เท่ดีนะให้อารมณ์แบบผู้หญิงเป็นตัวเอกแทนผู้ชายบ้างนะฮะจากที่เราจะเห็นสตีฟโรเจอร์เนี่ยออกปฏิบัติภารกิจใช่ไหมแบบเท่ๆเป็นแบบบุคคลที่คนเนี่ยทหารเนี่ยหรือว่าประชาชนเนี่ยยกย่องอะไรเงี้ยให้เป็นวีรบุรุษแห่งสงครามเนี่ยการมาเป็นผู้หญิงบ้างที่คนแบบไม่ค่อยจะเชื่อใจไม่ค่อยจะไว้ใจว่าจะทำได้จะทำสำเร็จสักเท่าไหร่นะฮะ ก็มันก็ได้สไตล์นี้ดีนะครับอาวุธนี้ก็ไม่แพ้กัปตันอเมริกาเลยอ่ะมีโล่แถมมีดาบด้วยนะฮะโหเสริมเข้ามาเป็นนักรบโคตรนักรบเลยเท่เกินแล้วคาร์เตอร์ก็ไม่ได้เด่นคนเดียวนะไม่ได้ทิ้งสตีฟนะครับสตีฟโรเจอร์เนี่ยก็ยังมีบทอยู่นะครับไม่ได้แบบง่อยแดกไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบผอมแห้งแรงน้อยนะพี่แกเนี่ยใส่ชุดเกราะหุ่นพิฆาตไฮด้าด้วยนะฮะที่น่าจะเป็นทาง ฮาวเวิร์ดสตาร์กนะที่เป็นคนประดิษฐ์ให้นะอันนี้ผมเดาๆนะใช่ป่ะน่าจะใช่นะชุดคล้ายๆไอรอนแมนเลยฮะเออเท่เลยแล้วกลายมาเป็นคู่หูของคาร์เตอร์ด้วยนะครับสตีฟเนี่ยโอ้โห ไอฉากที่ขำที่สุดเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในอันเนี้ย ทิ้งท้ายไว้แบบ โคตรขำเลยก็คือ Red Skull นะแม่งขำมากเลยแม่งในเวอร์ชันนี้นะฮะในโลกนี้แม่งโดนปลาหมึกแบบจากเทสแลกอะไรอะฆ่าไอ้ห่าโดนปลาหมึกฆ่าตายแต่ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะครับโคตรขำเลยฉากนี้นะฮะอนาถมากเลยเอามาฆ่าได้แบบฮาจริงๆนะฮะเออแล้วพูดถึงตอนท้ายนะถ้าจบว่าสมมุติว่ากัปตันคาร์เตอร์คืออเวนเจอร์คนแรกเนี่ยมันก็คือตอนจบนี่เองนะฮะหลังจากทำภารกิจแล้วก็ผ่านเรื่องราวตอนสุดท้ายเนี่ยเพ็กกี้คาร์เตอร์เนี่ยก็โดนเหมือนเทสแลกดูดเข้าไปนะแล้วก็ไปโผล่ในยุคปัจจุบันนะครับเจ็ดสิบปีต่อมาก็ไปเจอกับนิกฟิวรี่นะฮะแล้วก็ฮอคอายอ๋อ ก็กลายเป็นแบบอเวนเจอร์คนแรกไปไม่ได้โดนแช่แข็งแบบสตีฟโรเจอร์นะก็เป็นการจบแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับมันน่าสนใจตรงนี้นิดนึงเว้ยที่อาจจะเห็นในตัวอย่างเนี่ยอาจจะมีจุดเชื่อมโยงกับใน What If ตอนอื่นๆด้วยนะอาจจะมีอเวนเจอร์เธออาจจะยังมีบทอยู่นะเพ็กกี้คาร์เตอร์รอดูต่อไปว่าจะมีโรงมีรวมอะไรหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกแฟนตัวจริงของ Marvel เนี่ยระหว่างดูไปเนี่ยมันก็จะมีการเปรียบเทียบกับเนื้อเรื่องของกัปตันอเมริกานั่นแหละภาคหนึ่งนะว่ามันมีตรงไหนหน้าที่แตกต่างกันบ้างก็เอามาเทียบกันเนาะอาจจะมี Easter egg อาจจะมีแบบว่าบทคุยหรือว่าอาจจะมีฉากที่แบบว่ามันคล้ายๆกันแล้วเปลี่ยนออกไป คนก็จะเอามาเทียบกันตรงนี้นี่แหละ นี่น่าจะเป็นความสนุกของ What If นะ ถ้าเป็นแฟนของ Marvel ตัวยงเลยแล้วแบบจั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 บมาคุยเป็นแตกต่างอ่ะ เดี๋ยวมีช่องทำเยอะแยะแน่นอนนะฮะ โดยเฉพาะ เดอะมูฟ เนี่ยทำแน่ผมว่าแต่ข้อแตกต่างระหว่างหนังกับ What If เนี่ย ผมว่าตอนนี้ต้องไปดูช่องที่แบบเขาทำเก็บเก็บแบบเนี้ย น่าจะเพลินมากอ่ะ แต่ส่วนผมเนี่ยโอ้โหแทบจะลืมเลย ภาคแรกของกัปตันอเมริกานะฮะ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าดูไปก็ไม่ค่อยได้เทียบกันสักเท่าไหร่ ดูไปเพลิดเพลินกับเนื้อเรื่องของอันนี้ตอนแรกนะ มันก็เหมือนกลายเป็นเรื่องใหม่ไปเลยเหมือนกันนะฮะ มีฉากที่แบบแตกต่างกันออกไป แต่เสียดายอย่างที่ผมบอกไป เรื่องเนี่ยมันมีแค่สามสิบกว่านาที ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะรวบรัดแล้วก็รวบยอดได้ไวไปนิดนึง ทำให้แบบมันดูแบบกลายเป็นการ์ตูนที่แบบทำมาขึ้นมาเหมือนแบบไอเดียนี่ดีแล้วนะ การที่ทำเนื้อหาที่มันแตกต่างออกไปแล้วก็แบบเป็นสมมุติว่าสมมุติว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเราจะได้เห็นจากนี้อีกหลายๆตอนเนี่ย สมมติสมมติสมมติอีกหลายตอนเนี่ยเฮ้ยมันก็ดีนะไอเดีย แต่คือเวลาเล่าแค่สามสิบนาทีผมว่าไม่พอนะ มันก็เลยทำให้แบบดูห้วนไปหน่อยนะครับ ส่วนในเรื่องภาพล่ะ อ่า ในเรื่องภาพก็วิจารณ์กันนิดนึงแล้วกันนะฮะ ในเรื่องภาพเนี่ยก็เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ อันนี้ถ้าใครเห็นตั้งแต่ในตัวอย่าง เราก็จะเห็นลักษณะลายเส้น เราก็จะเห็นลักษณะโทนเฉดสีของ อ่า What If Animation เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทุกๆตอนเนี่ยน่าจะไปในทางแนวๆนี้เหมือนกันหมดนะครับก็ใช้ได้นะสำหรับผมส่วนตัวใช้ได้นะ ก็เป็นภาพที่คมชัด แล้วก็มีการเคลื่อนไหวการขยับที่ไหลลื่นนะฮะ มันดูแบบว่าไม่ซ้ำซากจำเจดีนะ ผมชอบตรงนี้แหละที่ลายเส้นเนี่ยมันไม่เหมือนใครตรงเนี้ย เป็นลายเส้นลักษณะการ์ตูนของคนอเมริกาของคนทางโซนยุโรปของคนทางโซนแบบ ฝรั่งเลยนะ ไม่ได้แบบมาทางแบบทางญี่ปุ่นนะ เออ ซึ่ง ก็ใช้ได้นะครับ ผมชอบผมชอบภาพแปลกตาดีนะฮะ อันเนี้ยก็โอเคเลยแหละฮะแล้วผมดูภาคไทยหรือว่าซับไตเติลภาษาอังกฤษนะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องแรกนะครับ ตั้งแต่ Disney Plus Hotstar มาแล้วผมดูภาคไทยนะฮะ เพราะด้วยความที่ตอนแรกนี่ก็ห้าวแหละหลายๆเรื่องอ่ะ ผมก็ดูพยายามดูเสียงต้นฉบับอ่ะ เพราะว่าเวลาเราดูภาษาต้นฉบับ เวลาเขาคุยกันอ่ะ มันจะได้ feel มันจะมีความฟินแบบแปลกๆใช่ไหมจากนักแสดงจริงๆ แต่เรื่องนี้อยากรู้ว่าเฮ้ยทีมงานภาคไทยเป็นยังไง ผมก็เลยดูภาคไทย ปรากฏว่าทีมงานภาคไทยเนี่ยใช้ทีมพากย์จากเสียงจริงๆจากโรงภาพยนตร์มาพากย์เลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครติดเสียงพากย์ไทยมาตั้งแต่ดูหนังโรงหนังเรื่องอื่นๆของ Marvel แล้วแล้วก็โอ้ยเรื่องนี้น่าจะชอบใจนะครับ อย่างเสียงสตีฟเนี้ยอย่างเสียงเบกกี้คาร์เตอร์น่าจะเป็นเสียงจากตัวจริงๆในโรงภาพยนตร์มาเลยนะ เออที่เคยพากย์ไทยนะ เออ ก็พากย์ได้ดีมากเลยนะ ดูแบบว่าไม่ได้ให้อารมณ์แบบตะขิดตะขวงใจเลยนะ เสียงพากย์พากย์ดีมากครับ และเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เห็นว่าจะเอานักพากย์จากที่เคยพากย์ในภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์มาพากย์นะ อันนี้ อันนี้หายห่วงเลยในเรื่องพากย์ไทยนะครับ เออ สุดยอดครับ ยกนิ้วให้เลย ก็ตอนแรกเนี่ยก็คงไม่มีอะไรพูดมากนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนตอนสอง ตอนสาม ตอนสี่ ตอนห้า อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมจะทำเป็นไลฟ์สดนะ เพื่อนๆนะ แบบตอนตอนนึงเนี่ยมันมาประมาณบ่ายสองตรงใช่ไหม เราก็มาคุยกันสักประมาณทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ย มาไลฟ์สดแล้วก็มา เปิดความคิดเห็นมาระบายดีกว่านะ เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์กันแบบสดๆ แล้วผมก็อ่านคอมเมนต์นะ แล้วก็คุยกันว่า เฮ้ย ตอนตอนนี้มันมีอะไรน่าสนใจมาก น่าจะดีกว่านะ เพราะผมก็ไม่ได้ค่อยมีข้อมูลมาก แล้วผมอาจจะเอาน้องคนหนึ่งที่มีความรู้ทางด้านมาเวลมาคุยด้วยนะฮะ แล้วก็มาคุยกันสัก สี่สิบห้าสิบ นาทีเนาะ มันจะได้สนุกนะ ตอนแรกเนี่ยผมก็แอบเปิดเป็นคลิปไปก่อนแล้วกันนะ อ่า แบบนี้นะครับ ตอนหน้าเจอกันนะครับ แบบไลฟ์สดนะ เจอกันหนึ่งทุ่มนะ นัดกันนะ ทุกวันพุธแล้วกัน เพื่อความพร้อมกันนะ มานะ มาคุยกันนะ ทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ถ้าวันไหนมีธุระเดี๋ยวจะแจ้งไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ คุยกันสั้นๆนะครับ คลิปหน้ามาคุยกันแบบสดๆ น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชอบคลิปลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย